สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมรถน่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้ Toyota corolla altis แท็กซี่ปลดป้าย 1.6 เกียร์ธรรมดานะครับ สภาพพร้อมใช้งานใช้งานได้ปกตินะครับ ได้ทรงนี้ไปเลยนะครับ 58,000 บาทนะครับ ใครสนใจรีบตัดสินใจนะครับ ได้ทรงสภาพนี้ถือว่าสวยแล้วครับ เอาไปใช้งานชิวๆครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับใช้งานได้ปกติ ใครอยู่ใกล้ถนนสวนผักซอย 27 นะครับ ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับ นนทบุรี ไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันดูนะครับ เน้นหารถใช้งานทรงนี้สวยครับ ดูแลง่าย แล้วก็อะไรมีเยอะมากครับ ลองชมดูถ้าชอบนะครับ รีบตัดสินใจเจรจาต่อรองก็น่าจะได้ราคาที่สวยๆนะครับสำหรับใครที่คิดว่ามันใช้งานไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานและเห็นประโยชน์ของคันนี้แบบนี้ก็ลองติดต่อเข้าไปเลยนะครับ สำหรับแท็กซี่ปลดป้ายก็มีให้เลือกเยอะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพครับ สำหรับคันนี้เครื่องใช้ได้ปกติแอร์เย็นเดินทางได้ครับ ถ้ามันไม่ดีส่วนไหนก็ค่อยไปเก็บไปทำครับ มันซ่อมง่ายครับ ดูแลไม่แพงครับ ตัวนี้ได้ทรงครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานรีบตัดสินใจนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลก็ได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ Altis Club นะครับ ลองชมดูไปทดสอบขับดูสภาพรอบคันอีกทีนะครับ สีทำแบบไหน ลองชมดูได้เลย แต่ราคานี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับ ซื้อไปใช้งานครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย บางคนอาจจะว่าโครงสร้างมันไม่แข็งแรง มันก็คือเหล็กนั่นแหละครับ รถ 20 ปี 30 ปีเขายังใช้กันอยู่นะครับ ลองเทียบลองประเมินดูนะครับสำหรับผมนำเสนอเท่านั้น ใครเห็นประโยชน์ก็จัดการได้เลยนะครับ ลองชมคลิปดูนะครับ สวัสดีครับ
แอร์เย็น